โอเค สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน กลับมาอีกครั้งกับโชวะนะฮะ แล้วก็วันนี้อัปเดตใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ ว่า dungeon add เข้ามาแล้วนะฮะ นี่เพิ่งเข้าเกมมาสดๆ แล้วก็ผมลงดันไปหนึ่งรอบเอา buff Gate of Darkness โชคดีนะครับ เล่นตาแรกได้มาเลย แล้วก็มายินเอา buff บ่อน้ำนะครับ ของบวก9ไงเลยต้อง buff เต็มสูบสักหน่อยนะฮะ พลังโจมตีเวท 17,000 แล้วผมกดยา fairy มานะครับ ก่อนอื่น อันดับแรกนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆออนไลน์ในเกมครบ 10 นาทีแล้วเนี่ย มันจะส่งของบางอย่างมาทางจดหมาย ซึ่งผมไม่แนะนำให้เพื่อนๆพลาดเลยครับ นั่นก็คือ Energy Fusion Ring State 1 นะฮะ นี่ มันจะถูกลบในวันที่ 27 เมษายนนะครับ ไม่ใช่แหวนถาวรนะฮะ ก็มีอายุ 1 เดือนโดยประมาณครับ แต่แน่นอน ถึงแม้มันไม่ใช่ของถาวร แต่ว่าเราก็คุ้มค่าที่จะไปลงทุนกับมันนะครับไปโดยแหวนที่เราได้มานั้น มันจะเขียนว่าอยู่ใน stage 1นะฮะ แต่เราสามารถอัปเกรดไป stage 15 ได้ โดยการเอามันไปอัปเกรดที่อาริเอลครับ น่าจะใช่อาริเอลนะ ไม่ใช่ก็เดี๋ยวใช่อะ
커버 서비스 도움이
อยู่ไหนนะ
아리엘입니다.
เนี่ยฮะ ซื้อจากอาริเอลนะครับ แล้วก็เอามา craft ที่ตรงนี้ใช่ไหม ใช่ โดยจำนวนไอเทมที่ต้องใช้เพื่ออัปเกรดไปขั้น 15 นั้น หรือขั้น 10 เนี่ย คือใช้ 450 อันนะครับ ลงทุน 4.5M โอเคครับ ผมจะค่อยๆไล่กด craft เลยนะฮะ stage 2 3 4 5 6 7 8 9 10 450 ชิ้นพอดีครับ 4.5M เท่านั้นในการมีแหวนเทพใส่ มาดูกันว่า op ของมันมีอะไรบ้างนะครับ คุ้มค่า 4.5M ที่เราต้องเสียไปไหม Critical 3 เปอร์ พลังชีวิตบวก 3 เปอร์ ความเร็วในการเคลื่อนที่บวก 3 เปอร์ กันธาตุ 50 damage เสริม 3% มีโอกาส 3% โจมตีด้วย Fireball เก็บ gauge awake ไวขึ้น 10% Enchantment บวก 5% เพิ่ม Max Mana 30 โจมตีกายและโจมตีเวท 5% โอ้แม่เจ้าแหวนเทพชัดๆใส่เลยอย่ารอช้าครับ มันมีเอฟเฟกต์แหวนขึ้นไหม ผมอยากเห็น ไม่มีนะ โอเค ก็สลับช่องได้ไม่มีอะไรนะครับ ใส่อะไรดีเนาะโอเค เซ็ตของเรียบร้อยครับ น่าจะเรียบร้อยแล้วนะ โอเค ค่า critical ของผมอยู่ที่ 70% โดยประมาณพอดีนะ แล้วก็ maximize 50% ครับ มา เราพร้อมลง dungeon แอดกันแล้ว เตรียมตัวเตรียมใจแล้วก็กดไปที่มาอันเตล่าลงกันเลยดีกว่า ผมไม่ skip นะฮะ เพราะว่าลงตาแรก blind run นะครับ นี่ยังไม่ได้แอบลงอะไรเลย
완벽해.
ดูเหมือนจะเกิดปัญหาขึ้นนะฮะแล้วเราต้องกดข้ามเองใช่ไหม บอสตัวนี้นั้นกำจัดให้มันไวที่สุดเท่าที่จะไวได้ครับเพราะว่ามันจะแยกตัวออกมาเรื่อยๆ ยิ่งช้าเท่าไหร่มันก็จะยิ่งขยายจำนวนนะครับ โดยกำจัดแค่ตัวจริงของมันก็พอนะฮะ โอ๊ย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  แรงมือนะครับเพราะว่ามันจะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ เสร็จแล้วหนึ่ง stage stage ที่2ตัวนี้ระวังผ้าฟ้าผ่ามาให้ดีๆนะครับ พยายามอยู่ด้านหน้าอย่าอยู่ด้านหน้าบ่อยๆนะจ๊ะ ผมจะจัดการตัวกลางก่อนนะครับ ระวังนะฮะโดนท่า ไปสักหนึ่งทีมันโคตรแรงแล้ว burn mana ด้วย buff สักหน่อยนะครับ Epic NPC 3 ตัว ปัญหาแต่ไม่ใช่ปัญหาใหญ่เท่าไหร่ครับ ไม่เหมือนกับ NPC ที่เราเจอด้านนอกนะก็คือ มันยังมี freeze frame ได้อยู่นะครับ เขาบอกกันว่าตอนนี้ผมกด skill มั่ว โอ้โอ้ ใช้เวลาให้น้อยที่สุดครับเพราะว่ายิ่งเวลาผ่านไปดานมอนจะตีแรงขึ้นเรื่อยๆไว้มันเอาไว้หลบท่า แล้วมัน Valkyrie Javelin ใส่ไข่อะ เอา อย่าหนี โอเค stage 3แล้วนะฮะต่อไปคือ stage ที่4ผีเขียว2ตัวนะครับแต่ว่าไม่เหมือนกันในดารับนะฮะคือเรายังสามารถโจมตีเขาได้ในระหว่างที่เขายังปั่นอยู่นะครับ คนที่ผมพกจาโคจันมาเพื่อเอามาเลี้ยง stack 300 MP แล้วก็เอามันลอยขึ้นไปบนฟ้าแบบนี้นะเพื่อ เอามาต่อ combo กับ เลคเวียมมุดนะฮะ เนื่องจาก patch นี้รู้สึกว่า อังกฤษโดน nerf ไปแล้วนะครับ ทำให้ไม่สามารถเอา damage อังกฤษมาใช้ทำ damage ได้อย่างดีแล้ว เคลียร์ถึงบอสแล้วครับ เติมยา mana มาให้พร้อม บอสแล้ว บอสไม่ติด debuff ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่ต้องมาเสียเวลาบอลน้ำบอลลมหรือบอล blah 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 ต้องบอกว่าตอนนี้ท่าช่วยชีวิตของผมก็คืออู้ถอยออกมาครับท่านี้ เข้าไปใกล้ๆไม่น่าใช้อย่างดีเท่าไหร่เลยครับ แต่เนื่องจากบอสตัวนี้ไม่ล้มไม่ลอยดังนั้นมันก็จะโดนท่าผมไปเต็มๆนะฮะ มุดออโรล่าอย่าหวังนะครับว่า dungeon แอดมันจะ drop อาวุธมาให้ในรอบเดียวเราต้องลงไปเรื่อยๆนะฮะโอเคมาลองอีกสักรอบครับ โอ้โหรอบแรกเจอ Epic NPC เลยนะครับ จางฟิลออโรล่าของเราก่อนฮะ จากนั้นก็จากโกจันเพื่อดูดมันมารวมกันครับ โอ้ไม่ดีไม่ดีไม่ดี กับโดนดักตีหัวด้วย Iron Scrap ซะแล้วสิ ขยันวางเมโลดี้ไว้ครับ จากโกจัน โอ้ยไม่ตาย โอเคขอบคุณมากมิสติก โดนหักดาบอยู่แฮะตีเบาเลย กดยาเตรียมไว้นะครับเพื่อนๆอย่าให้เสียคันอย่าให้ขาดตอนนะครับ มันกำลังแทงอาร์มาเกดดอนเบนนะครับแต่ว่าผมไม่รู้ skill สายอะไร โอ้ อันนี้ต้องรู้สึกแล้วล่ะ ผมอยู่ยืนใน field ออโรราผมติดตัวแดงนะครับ โอเค แล้วมันก็ผ่านไป ด่านคอนครับ ยุทธการผมยังเป็นยุทธการเดิมๆนะฮะในการเปิดวงออโรราและยืนชนนะครับ โดยมีบูเม่คอยเลี้ยงเลือดผมไปเรื่อยๆ เอาละ เสร็จไปอีกด่านหนึ่งครับ ตัวฟ้าผ่า เหมือนเดิมครับผมว่าจะเก็บตัวกลางก่อน แต่ถ้ามีโอกาสผมก็จะเก็บมันไปหลายๆตัวพร้อมกันเลยนะฮะ เรียบร้อยฮะถึงบอลละ กดยาอีกสักขวด เมโลดี้ต้องมีไว้ตลอดนะครับ โอ้โอ้โอ้ เปิดมาก็จะดักตีหัวกันเลยเหรอฮะ โอ้ยผมกดผิด แย่แล้วเพื่อนๆ โอ้ยถอยออกมาก่อนครับ โดนท่าตะกี้ไม่ชะงักนะครับเพื่อนๆถ้าเกิดอย่าเพิ่งสติแตกนะครับเวลาโดนท่านี้ เพราะว่ามานาเบรกไม่ได้นะให้รีบวิ่งออกเลย โอเคครับเรียบร้อย3 นาทีครึ่งเท่านั้นนะครับกับของบวก9แล้วก็มีบัฟนู่นนี่นั่นช่วยเหลือนะ2 รอบน่าจะเพียงพอแล้วนะครับสำหรับคลิปวันนี้ เพราะผมมีของฮีโร่ครบเซตด้วยแหละวันนี้ ต้องขอบคุณของฮีโร่ที่ทำให้ จัด damage ไม่ได้ขนาดนี้นะครับแล้วก็เพราะโมจิเป็นสายโมจิด้วยแหละ <laughs> โอเคคลิปนี้ขอปิดจบไว้แค่นี้นะสำหรับดันแอดเพื่อนๆที่อยากลงก็ต้องขยันหาของสักหน่อยแล้วแหละดันรับบวก9แล้วก็ชุดฮีโร่เต็มสูบนะครับสำหรับผม เอาละปิดคลิปก่อนนะครับบ๊ายบาย